สิบ เทคนิคจิตวิทยาง่ายๆที่นำใช้ได้ผลเสมอ เราไม่จำเป็นต้องมีพลังหรือเวทมนต์ ก็สามารถอ่านใจคนโดยไม่ต้องถามออกมาดังๆ หรือเบี่ยงเบนความสนใจของคนอื่น หรือแม้กระทั่งควบคุมทิศทางของสถานการณ์ต่างๆ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ ซึ่งเราสามารถใช้แนวคิดตามหลักจิตวิทยาใกล้ๆตัวของเราได้ หากเรารู้และนำไปปรับใช้ก็จะช่วยทำให้การใช้ชีวิตของเราง่ายยิ่งขึ้น ไม่เชื่อก็ต้องลองไปพิสูจน์กับสิบเทคนิคจิตวิทยาง่ายๆ ที่ใช้ได้ผลเสมอจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง สังเกตว่าใครสนิทกับใคร ให้ดูตอนหัวเราะ เวลามีเรื่องขำขันในวงสนทนา หากเราจะสังเกตว่าใครสนิทกันหรือสนใจใครคนนั้นเป็นพิเศษอยู่หรือเปล่า ลองสังเกตว่าคนคนนั้นหันหน้าไปหัวเราะกับใคร เพราะตามหลักจิตวิทยาแล้ว เราจะหันไปหัวเราะกับคนที่ตัวเองรู้สึกสนิทด้วยที่สุด หรือไม่ก็คนที่อยากจะสนิทด้วยที่สุด สอง เรามักจะจำส่วนแรกกับส่วนสุดท้ายได้แม่นยำกว่าช่วงตรงกลางเสมอ การที่เราจะโดดเด่นจากคนอื่น เช่นตอนไปสัมภาษณ์งาน หรือแข่งขันอะไรบางอย่าง การใช้ปรากฏการณ์ความสำคัญในลำดับของความทรงจำ เป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณถูกจดจำได้ง่ายขึ้น ซึ่งเป็นไปตามแนวคิดที่ว่า ผู้คนมักจะจดจำส่วนแรกและส่วนสุดท้ายของสิ่งต่างๆได้แม่นยำมากกว่าส่วนอื่นๆ หรือการที่จดจำสิ่งที่อยู่ตรงกลางไม่ได้นั่นเอง สาม สบตากันให้นานกว่าสองนาที ทำให้ตกหลุมรักกันได้ นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยแมสซาชูเซตส์ได้ทดลองให้คนแปลกหน้า เจ็ดสิบสอง คนจับคู่จ้องตากันนาน สอง นาที ต่อมามีรายงานหลังการทดลองว่าหลายคนรู้สึกว่าหลงไหล และตกหลุมรักอีกฝ่าย แสดงให้เห็นว่าการจ้องตากันเป็นเวลานานทำให้เกิดการตกหลุมรักได้ แม้ว่าคนสองคนอาจจะไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนเลยก็ตาม สี่ การฟังหรือร้องเพลงจนจบ จะช่วยให้เคลียร์สิ่งที่ติดอยู่ในหัวออกไปได้ หลายคนคงรู้จักคำว่า earworm หรือเสียงเพลงท่อนเดิมที่มันวนซ้ำๆ จนติดอยู่ในหัวของเรา พยายามจะไล่มันก็ไล่ไม่ออกสักที ซึ่งจากงานวิจัยได้ระบุถึงวิธีการแก้เอาไว้แล้วว่าการฟังเพลงหรือร้องเพลงจนจบจะช่วยจัดการกำจัดมันออกไปได้ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆที่ติดอยู่ในหัวอีกด้วย ห้า ลองตะโกนว่า ใช่ จะทำให้ตื่นแบบสดชื่น ในขณะที่นาฬิกาปลุกกำลังดังขึ้น ให้ลุกขึ้นสักครู่แล้วทำท่ากำปั้น จากนั้นตะโกน ใช่ ประหนึ่งว่าเราเป็นนักฟุตบอลที่เพิ่งทำประตูได้ แม้มันออกจะแปลกสักหน่อย แต่มันจะให้ความรู้สึกสดชื่น และช่วยทำให้ลุกขึ้นได้ง่าย ไม่เชื่อพรุ่งนี้เช้าลองทำดูสิ หก ความมั่นใจในตัวเอง สำคัญกว่ารูปร่างหน้าตาภายนอก งานวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าผู้ชายที่มีความมั่นใจ เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการมีหน้าตาที่หล่อเหลา และสามารถเอาชนะใจสาวๆได้มากกว่าคนที่ไม่มีความมั่นใจเอาซะเลย นอกจากนี้การที่ผู้หญิงสวยมีแฟนที่ดูดีน้อยกว่า มีแนวโน้มประสบความสำเร็จในชีวิตคู่มากกว่าคู่ที่ประกอบไปด้วยผู้ชายหล่อเหลากับผู้หญิงที่สวยน้อยกว่าหรือคู่ที่มีหน้าตาดูดีพอๆกัน เจ็ด กิจกรรมน่าตื่นเต้นในเดทแรก ช่วยสร้างความสัมพันธ์ได้มากขึ้น หากคุณกำลังมีความสัมพันธ์ใหม่ หรือเริ่มสร้างมิตรภาพกับใครบางคน แทนที่จะไปดูหนังหรือออกไปกินข้าวแบบธรรมดาธรรมดา ให้ลองทำกิจกรรมที่สร้างความตื่นเต้น เช่นการไปสวนสนุก การเล่นรถไฟเหาะตีลังกา หรือกิจกรรมเอ็กซ์ตรีมต่างๆ เนื่องจากเมื่อร่างกายหลั่งอะดรีนาลีนและเกิดการสูบฉีดของเลือด มันจะช่วยให้ทั้งสองคนรู้สึกใกล้ชิด และอยากสร้างความสัมพันธ์กันมากขึ้น แปด อาหารรสเลิศ สามารถลดความตึงเครียดได้ อาหารเป็นสิ่งที่ทำให้ไขว้เขและสามารถลดความตึงเครียดได้จริงๆ ถ้ามีสถานการณ์ที่ตึงเครียด เช่นการเจรจาธุรกิจที่ตึงเครียด ต้องใช้การโน้มน้าวใจคู่ค้า การพากันไปร้านอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ เป็นวิธีที่ทำให้งานราบรื่นมากขึ้น เพราะเป็นการใช้กฎการเบี่ยงเบนความสนใจ ที่จะมีอาหารมาช่วยทำให้ทุกอย่างดูซอฟต์ลง เก้า การหาว ติดต่อกันได้ หลักจิตวิทยาคลาสสิกที่หลายๆคนคงเคยได้ยิน ก็คือการหาวตามกัน ซึ่งถ้าหากคุณต้องการที่จะรู้ว่ามีใครบางคนกำลังแอบมองคุณอยู่หรือเปล่า ให้ลองทำท่าหาวดู และถ้ามีใครบางคนที่หาวตาม สันนิษฐานได้เลยค่ะ ว่าเขาแอบมองคุณอยู่แน่นอน สิบ เก็บเป้าหมายไว้กับตัวเอง มีโอกาสสำเร็จมากกว่าการบอกคนอื่น สุดท้ายเป็นหลักจิตวิทยาสำหรับคนที่มีเป้าหมายไว้พุ่งชน จากงานวิจัยเผยว่าการที่เราบอกเล่าถึงเป้าหมายในชีวิตของตัวเองให้ผู้อื่นฟัง จะทำให้ความพยายามในการไปให้ถึงฝั่งฝันลดลง นั่นเป็นเพราะว่าการพูดถึงความสำเร็จในเป้าหมายบ่อยๆ เป็นการบอกสมองว่า ฉันได้ทำมันสำเร็จแล้ว ทำให้แรงบันดาลใจในการไปให้ถึงเป้าหมายค่อยๆลดลงและหายไป ซึ่งเป็นข้อที่เจอมากับตัวจริงๆ เนื่องจากได้ลองสังเกตกับตัวเองมาหลายครั้ง เพราะฉะนั้นเก็บเป้าหมายของเราเอาไว้ในใจแล้วเดินตามเป้าที่ตั้งไว้ ทำสำเร็จเมื่อไหร่ค่อยบอกคนอื่น